ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นกับเงินแสนกับโบนัสนะพี่ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราที่หายไปกับความเครียดที่เราได้รับอะมันไม่คุ้มค่า รู้สึกทำไมชีวิตเราต้องมาอยู่ในกรอบแบบเนี้ย แล้วตอนนั้นก็คือขายอาหารทะเลคู่ไปด้วย แล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยเราทำงานเรายังขายได้เท่าเนี้ยถ้าวันหนึ่งเรามา full time อะเรามามีเวลากลับมาแล้วก็ทุ่มให้มันอะเราจะได้ขนาดไหน สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นเจ้าของร้านจ๊อปูไส้ทะลักเจ้าแรกใน TikTok ค่ะ แต่เดิมทีเลยอะที่บ้านอะทำประมงก่อน พ่อออกทะเลมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดอะค่ะตั้งแต่เขายังเด็กๆ บางพระปูเยอะมาก วันหนึ่งเป็นร้อยกิโลเลยนะคะต่อลำและทีเนี้ยปูเยอะจัดไม่รู้จะไปไหน ที่บ้านก็เลยมาทำเป็นหอยจ๊อปูทำมาตั้งแต่ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เปิ้ลยังไม่เกิดเลย พอเรียนจบมาไปทำงานโรงงานค่ะ เราอยากได้รายได้เสริม ก็เลยไปเอาของที่บ้านนั่นแหละมาขาย คนที่เขาอยู่ตามโรงงานอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็ไม่เคยกินอาหารทะเลที่มันสดแบบเนี้ยทำงานโรงงานได้ประมาณ สอง ปีกว่าๆค่ะ ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นกับเงินแสนกับโบนัสนะพี่ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราที่หายไปกับความเครียดที่เราได้รับอ่ะมันไม่คุ้มค่า รู้สึกทำไมชีวิตเราต้องมาอยู่ในกรอบแบบเนี้ย แล้วตอนนั้นก็คือขายอาหารทะเลคู่ไปด้วย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเราทำงานเรายังขายได้เท่าเนี้ยถ้าวันหนึ่งเรามา full time อ่ะเรามามีเวลากลับมาแล้วก็ทุ่มให้มันอ่ะเราจะได้ขนาดไหน ตัดสินใจเลยว่าลาออก ถ้าเราคิดจะลุยแล้วก็เต็มที่กับมันเราต้องมีแบรนด์เราต้องให้คนรู้จักว่าเนี่ยคือจ๊อปูไส้ทะลัก ก็เลยตั้งชื่อว่าหอยจ๊อปูไส้ทะลัก ให้ปูแบบไม่ยั้งเลย แล้วก็ไม่ต้องมีแห้วไม่ต้องฝันร้ายกับจ๊อปูที่ทุกคนเคยกินนะคะ คือเอาสูตรที่บ้านอะแล้วก็มายกระดับที่ให้ปูมันเยอะกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี หรือว่า TikTok พยายามสื่อให้คนรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยของทะเลสดๆอะจากบ้านเราเลย พยายามขยันทำคอนเทนต์จนอยู่คืนนึงคลิปติดข้อความวันนั้นอะเป็นแบบพันๆข้อความเลยจนเป็นหมื่นแล้วพี่หนูตอบตั้งแต่คืนนั้นอะสองวันหนูไม่ได้นอนเลย รสชาติค่ะ แล้วก็ความสดของเนื้อปู ปูที่เราเอามาใช้นะพี่ มันขึ้นมาจากเรือวันต่อวันเลยค่ะ ไม่ใช่ปูที่ผ่านการเลี้ยงออกเหมือนตามแบบตามทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ พอขึ้นมาปุ๊บเราจะเอามานึ่งใหม่ ๆ เลย เนื้อมันจะหวานค่ะ ด้วยความที่เป็นปูพื้นบ้านบางพระเนื้อมันจะหวานไม่เหมือนปูโซนอื่นทำสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ สินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งของที่ร้านเลยนะคะ จะเป็นตัวจ๊อปูไส้ทะลักค่ะ แล้วรองลงมาก็จะเป็นน้ำพริกไข่ปู แล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีก็จะเป็นตัวขนมจีนน้ำยาปูค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ปูมาบ้านคนทะเลค่ะ แล้วก็ TikTok จ๊อปูไส้ทะลักนะคะ สามารถ search เข้าไปได้เลยค่ะ ตอนนี้มีหน้าร้านอยู่ที่บางแสนค่ะ อยู่ที่ถนนบางแสนสายล่างเยื้องๆกับประตูสาธิตค่ะ ตอนทำงานประจำทำงานแค่ ห้าถึงหก วัน แต่พอมาเป็นนายตัวเองทำงาน เจ็ด วัน ไม่เคยมีวันหยุดเลยนะคะพี่แล้วทำงานเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวัน แต่มีความสุข แล้วสิ่งที่ได้รับมันทำให้เรารู้สึกว่าอนาคตเราอาจจะสบายก็ได้ แต่ถ้าเราทำตรงนั้นน่ะ เรามีวันหยุดก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องทำอยู่อย่างนั้นนะพี่ เพราะว่าล็อกมันมาเป็นอย่างนั้น ทุกวันนี้หนูแทบจะไม่ได้นอนเลยนะ ข้าวก็แทบจะไม่ได้กิน แต่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูมีความสุข มีความสุขที่ได้ออกจากตรงนั้นมา แล้วมาทำอะไรที่รู้สึกว่า เราพามันไปได้อีก มันต้องไปอีก